ตามตาตามหูก็ไหลลงไปขังไว้ที่ใจ
ไม่ใช่
บางคนเข้าใจอย่างนั้นก็มีนะ
อารมณ์ของโลกก็ตั้งอยู่ตามภาษาโลกอย่างนั้นมันจะเป็นพิษหรือไม่เป็นพิษอยู่ที่ฉันทราคะของบุคคลผู้เข้าไปเสพ เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงบอกว่าอารมณ์ทั้งหลายอันวิจิตรในโลกน่ะมันก็ตั้งอยู่มันเองแต่สังกัปปะคือความดำริผิดของบุคคลเนี่ยเป็นใหญ่ที่จะทำให้อารมณ์เหล่านั้นเป็นกิเลสขึ้นมา จะบอกว่าต้องว่าอย่างนี้ครับมีเฉพาะ เราภายในสันดานเป็นเชื้อไอ้สิ่งซึ่งลอยว่อนอยู่ข้างนอกจึงกลายเป็นกิเลสสำหรับเราได้ก็พูดอย่างนี้ ถ้าหากว่าไม่มีเชื้ออยู่ภายในสันดานเราแล้วไอ้ของภายนอกแม้จะลอยว่อนอยู่มันก็ไม่เป็นกิเลสมันเพียงแต่ว่าอารมณ์โลกเฉยๆต้องว่าอย่างนี้ครับ
หมายความอย่างนี้ครับ
ว่าอาคันตุกะกิเลสน่ะ มันเกิดขึ้นก็เพราะว่าอาศัยเชื้อข้างในเป็นมูล
ใช่
ก็พูดงี้ว่าอาศัยเชื้อข้างในเป็นมูลไม่ใช่ว่าตัวมันน่ะคือไอ้ตัวข้างในไม่ใช่ต้องบอกอาศัยเชื้อข้างในเป็นมูลแต่ว่าที่มันฟุ้งขึ้นน่ะก็เพราะรูปรสกลิ่นเสียงข้างนอกมากระทบนะถ้าหากว่ารูปรสกลิ่นเสียงข้างนอกมาไม่มากระทบแล้วก็มันของมันก็สงบมาอย่างนั้นแหละ อยู่นิ่งๆอยู่ในขันธสันดานแต่เพราะเหตุที่มีรูปรสกลิ่นเสียงมากระทบมากวนมัน อนุสัยก็ฟุ้งขึ้นมามารับไออารมณ์ที่เป็นรูปรสกลิ่นเสียงกลายเป็นนิวรณ์ห้าไป นี่กลายเป็นหยาบขึ้นมาเป็นอาคันตุกะกิเลสไปละเพราะเหตุนั้นอาคันตุกะกิเลสถ้าจะว่าไปแล้วก็คือกิเลสภายในฟุ้งขึ้นโดยอาศัยเครื่องอุปกรณ์จากรูปรสกลิ่นเสียงอันเป็นภายนอกมาเป็นสิ่งกระตุ้นพูดง่ายๆถ้าไม่มีสิ่งกระตุ้นนี่แล้วมันก็ไม่มีอาคันตุกะกิเลสก็ไม่มี
ก็เป็นอันว่า รูปรสกลิ่นเสียงนั้นเป็นคนมาปลุกให้มันตื่นขึ้นนะ
มาปลุกก็ตื่นใช่ปลุกมันตื่นขึ้นมาเป็นสิ่งกระตุ้นมัน
จาก
มาเล่าคุณง่ายเป็นอารมณ์เล่าเป็นเครื่องเล่าอารมณ์เป็นอาเวก พูดง่ายๆตามภาษาจิตวิทยาเขาเรียกเป็นอาเวกมาเล่าอารมณ์ ก็เหมือนกันเพราะไม่มีถ้าไม่มีภายในเป็นเชื้อและอายามันก็ไม่มีมันก็ต้องไอ้สิ่งคนอื่นนะไอ้คำด่ามันกระทบหูนะไอ้คำด่าเป็นเพียงแต่คำมาเล่าอารมณ์นั่นเองอ่ะให้ไอ้อนุสัยน่ะมันฟุ้งขึ้นมากระทั่งข่มมาถึงใจแล้วข่มไม่ไหวก็ไหลมาทางปากทางกาย
อันนี้เมื่อไหลออกมาแล้วมันไหลไปไหนต่อไปครับ
ออกมา ไม่ออกมาแล้วมันก็ไม่ไปไหนต่อมันก็ดับไปสิออกมาแล้วก็ดับไปทุกขณะไม่ได้ไหลไปไหนต่อไป
ดับไปจนสิ้นเชิงเลยแหละ
สิ้นเชิงถ้าไม่สิ้นเชิงก็เป็นสังสารทิฏฐิดับไปสิ้นเชิงแต่ทิ้งวิบากเก็บไว้เข้าไปในใจอีกเก็บเอาไว้อีกวิบากเป็นวิบากกรรมของมันอ่ะไปเป็นรอยพิมพ์ใจเข้าไปประทับรอยอยู่ในภวังค์อีก
ก็หมายความว่าเมื่อเขา
วนเวียนอย่างนี้เรื่อยไป
ตัวเขาดับไปแล้วเขาฝากฝังอะไรไว้บ้างครับ
ฝากรอยพิมพ์ใจเอาไว้
ฝากรอยพิมพ์ใจครับ
ใช่รอยพิมพ์ใจ เอาไว้เลย
ขอบคุณมากครับเป็นคำพูดที่ไพเราะมากฝากรอยพิมพ์ใจเขาไว้ สำหรับที่จะให้ผลต่อไปนะ
ใช่ใช่ครับ
ขอบคุณ